ความกรี๊ดความกลัวมันเป็นแค่คอนเทนต์ ไม่มี ไอ้ที่กรี๊ดออกมาที่กลัวผีกลัวแมงสาบอะไรนะคอนเทนต์ทั้งนั้นแหละ แสดงว่ากลัวแสดงการแสดงอ่ะมันเป็นการแสดงเฉย ไม่มีกลัวอะไรฟังเพลงเดี๋ยวร้องเพลงชิวๆเลย เธอเป็นมากกว่ารักแต่ขอวิ่งเข้าไปเลยดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย หัวหน้าออกจากจอแล้วที่รู้อ่ะ เฮ้ย กลับออก ออก ออก กลับ กลับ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 ไม่เอาแล้ว อ๋อนี่ทางออกแล้วโอ้ยเฮียโอ้โหเว้ย